ถ่ายวิดีโอครับแก้เกมหน่อยครับแก้เกมหน่อยครับต้องทำไงครับตอนนี้โดนนำอยู่สองประตูครับ ต้องทำไงครับ
สบายสบายคือ
bye bye ครับคือเล่นไม่ต้องปั้มตัวครับ
ครับเอาที่เท่าไหร่ครับ
เอาที่หนึ่งครับ
อ๋อแพ้ก็ที่หนึ่ง
ครับแพ้ก็
อ๋อก็เลย bye bye นะครับ
อ่าก็เลย bye bye ครับ พี ที อาร์ นี้ bye bye หมด
แล้วดาวซันโวตอนนี้อยู่เขียวเสวยนะครับทำไงดีครับ
เดี๋ยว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 ปั้นในทีมพูด
ว่าคงไม่น่าจะพ้นนะครับ
ไม่น่าจะ
รอดนะครับกี่ประตูแล้วครับ
ฮะเจ็ดครับตอนนี้เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้ว
ชมพูหกหกเลยครับหกเลยครับ
เออห้า
เออเดี๋ยวปั้นอีกสาม
เออ
ให้ขาดไปเลย
เ
เออ
เล่นไม่เรื่องเลย
เฮ้ย
มันขาดผู้เล่นเป็นหนึ่งตำแหน่งอะครับไม่รู้จะทำไง
เฮ้ยของเราขาดเอกชัยยังเล่นได้อะ
ก็ตัวครบไม่ใช่เหรอครับเราเล่นแค่หก
ไม่ ไอ้ไอ้ของเราตัวหลัก
ต้องรอยิดอ่ะ ทำไมต้องรอยิดอ่ะ
อ่า
จะยึดไปไหนนี่วันนี้นี่
ไปไหนยิดไปไหนนี่
หาใจ
อ๋อ
เจมส์ฟอร์มเป็นไงบ้างครับฟอร์มเลยครับฟอร์มในประตูครับในประตูผ่านเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาใกล้ๆประตูนี่
เดี๋ยวไม่ต้องมาจะพี่การจะพี่ส่งกันขึ้นหลัง เด่นขออีกสองนะได้เป็นดัสบู
ในประตูครับลูกแรกทำอะไรครับคุบกบอะครับ
คุบกบครับ
คุบกบนะครับอืม
ต้องหัวตั้มเลยนี่
ของมันต้องหลบคุกนี้ เด่นยิงลูกเด่นยิงลูก
ไม่แน่เอาลงมาทั้งนั้นน้ำขอโทษด้วยนะวันนี้
ไปเดี๋ยวครับ ไปเดี๋ยวครับนะ
แค่ตาเออ
เออ ได้ไปนั่งทำเลย